และมาในท่าที่ 2 ครับผมนั่นคือท่า glute bridge นั่นเองครับผมคือการฝึกตัวของกล้ามเนื้อก้น แล้วก็สะโพกของเราครับท่านี้นะผมอย่าว่าแต่คนที่ไม่ออกกำลังกายเลยครับแม้แต่คนที่ออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยนะครับผมก็ยังขี้เกียจจะทำนะครับแล้วก็ไม่ชอบทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของผู้ชายนะครับผมท่า glute bridge ครับผมจะช่วยทำให้ตัวของกล้ามเนื้อก้น ซึ่งเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดของ lower body ของเราครับผมนะครับได้รับการกระตุ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของกล้ามเนื้อก้นของเรานะครับผมมีความแข็งแรงครับจะช่วย support ในส่วนของความมั่นคงของแกนกลางลำตัวของเรานะครับผมและช่วยลดอาการสะโพกขี้เกียจนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการที่ทำให้คุณมีอาการปวดหลังส่วนล่างนั่นเองครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการที่เราฝึกกล้ามเนื้อก้นเป็นประจำครับจะช่วยทำให้เรายังคงรักษาความแข็งแรงของตัวของแกนกลางลำตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเนื่องจากว่าตัวของก้นของเราครับผมนะครับเป็นจุดเชื่อมนะครับระหว่างตัวของแกนกลางนะครับตัวของ upper body ของเรา แล้วก็ตัวของกล้ามเนื้อขาของเราครับผมทำให้การเดินเหินของเรานะครับมันเป็นปกติ แต่ที่มันสำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือ ถ้าเกิดว่าใครเริ่มมีอาการปวดหลังส่วนล่างตั้งแต่อายุ 40 แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ฝึกตัวของกล้ามเนื้อก้นนะครับผมบอกเลยว่าอาการปวดหลังเหล่านั้นนะครับจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น และสุดท้ายนะครับคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับซึ่งจะเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตมากมายครับผมนะครับดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยฝึกกล้ามเนื้อก้น และก็ไม่เคยฝึกท่า glute bridge ครับผมนะครับคุณสามารถทำมันได้ง่าย ๆ ที่บ้านเพียงแค่ใช้ body weight ของคุณเท่านั้นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับอย่าได้พลาดท่าการฝึกที่สำคัญนี้เลยครับผมนั่นคือท่า glute bridge เพื่อฝึกกล้ามเนื้อก้นของคุณนั่นเองครับ